สวัสดีค่ะ พบกับเช้าวันพุธที่ 11 มิถุนายน 2568 นะคะ ช่องพระดีๆค่ะ EP ที่ 55 นะคะ วันนี้ก็มีแบ่งปันนะคะ เป็นชุดพระสมเด็จนะคะ เป็นชุดแม่เหล็กดูดติดนะคะ แบ่งปันองค์ละ 300 บาทนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ก็คือปิดตามหมายเลขแล้วก็โทรตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ กดเพิ่มเพื่อนนะคะ เพิ่มไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยค่ะ มีแบบเก็บปลายทางนะคะ แล้วก็มีแบบโอนนะคะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ มาเริ่มที่องค์ที่1นะคะ องค์ที่1นะคะ จะเป็นสมเด็จแม่เหล็กดูดติดนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นทาทองนะคะ เป็นดูดติดทุกองค์เลยนะคะ หมายเลข1นะคะ แบ่งปัน 250 บาทนะคะ เป็นแบบเรียบนะคะ นี่นะคะจะดูดติดแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข2ค่ะ หมายเลข2นะคะ จะเป็นสมเด็จแม่เหล็กดูดติดนะคะ จะเป็นสีทองนะคะ แบบเรียบจะเป็น 250 บาทนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นเรียบค่ะ นี่นะคะ ดูดติดแบบนี้นะคะ นี่นะคะ หมายเลข3ค่ะ หมายเลข3นะคะ นี่นะคะ หมายเลข3นะคะ ก็จะเป็น 250 นะคะ แถวที่1จะเป็น 250 บาทนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดตามหมายเลขได้เลยนะคะ เป็นชุดแม่เหล็กดูดติดนะคะ นี่นะคะ ดูดติดให้ดูนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลข4ค่ะ หมายเลข4นะคะ นี่นะคะ ซูมให้ดูชัดๆนะคะ นี่นะคะ ดูติดให้ดูนะคะ ต่อไปนะคะเป็น หมายเลข5ค่ะ หมายเลข5นะคะ จะเป็นสมเด็จ ไกเซอร์นะคะ แบ่งปัน250บาทเหมือนกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ติดแบบนี้นะคะ หมายเลข6ค่ะ จะเป็นสมเด็จปกโพนะคะ สมเด็จปกโพแม่เหล็กดูดติดค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นสมเด็จโตนะคะ หลังสมเด็จโตค่ะ หมายเลข7นะคะ จะเป็นสีทองนะคะ สมเด็จแม่เหล็กดูดติดนะคะ เป็นสีทองค่ะ ข้างหลังก็จะเป็น สมเด็จโตนะคะ แล้วก็มีตัวหนังสือเฮงนะคะ หมายเลข8ค่ะ นี่นะคะจะเป็นสมเด็จ แม่เหล็กดูดติดนะคะ เป็นสีดำนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นสมเด็จโตนะคะ ดูดติดได้ทุกองค์เลยนะคะ แบบนี้นะคะ หมายเลข9ค่ะ แบ่งปัน300บาทนะคะ หลังก็จะเป็นสมเด็จโตนะคะ หมายเลข10ค่ะ จะเป็นแม่เหล็กดูดติดนะคะ จะเป็นแหวกม่านนะคะ เป็นสมเด็จแหวกม่านค่ะ หลังก็จะเป็นสมเด็จโตนะคะ แบ่งปัน300บาทเหมือนกันนะคะ11ค่ะ จะเป็นปกโพนะคะ สมเด็จปกโพนะคะ เป็นแม่เหล็กดูดติด หลังก็จะเป็นสมเด็จโตค่ะ นี่นะคะ 12ค่ะ นี่นะคะ เป็นแม่เหล็กดูดติดนะคะ สีดำแบบนี้เลยนะคะ สวยๆนะคะ หลังก็จะเป็นปู่ทวดค่ะ หมายเลข13ค่ะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดตามหมายเลขแล้วก็โทรตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ หมายเลข13ก็จะเป็นปู่ทวดนะคะ แล้วก็มีตัวหนังสือรวยค่ะ 14ค่ะ ข้างหลังก็จะเป็น พระกิ่งนะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข15ค่ะ แบ่งปันองค์ละ300บาทนะคะ หมายเลข15ค่ะ หมายเลข15นะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข16นะคะ หมายเลข16ค่ะ หลังก็จะเป็นพญานาคคู่นะคะ17ค่ะ หลังจะเป็นพระกิ่งนะคะ ต่อไปนะคะเป็นองค์สุดท้าย หมายเลข18นะคะ มีทั้งหมด18องค์ค่ะ หมายเลข18นะคะ องค์สุดท้าย หลังก็จะเป็น พระราหูนะคะ ค่ะก็หมดแล้วนะคะ ทั้งหมดก็จะมี18องค์ ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะ คลิปในวันถัดๆไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ